สวัสดีครับ สวัสดีพี่เพื่อนพี่ๆลุงป้าอาทุกทุกท่านเลย ก็ วันนี้เราทั้งห้าคนนะ ทั้งห้าคนผมก็มาเอาชีวิตรอดกันที่ฝั่งพม่าอีกสองคนก็คือไปข้างหน้ากันแล้วก็เหลือพวกผมทั้งสามคนอยู่ข้างหลัง ก็โอเคคลิปนี้ผมน้องเฟิร์สพี่เบิร์ดขอพี่ๆเพื่อนทุกคนเลย ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเรามาก็เมื่อคืนประมาณ ตี สี่ตีห้าขึ้นมาถึงนี่ก็ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นมาเลย ก็ตอนนี้เราทั้งสามคนแล้วก็ทั้งห้าคนก็คือเหนื่อยกันมาก ก็โอเค เราคิดว่าเดี๋ยวเรากันจะไปละไปยังเฟิร์ส
ไปครับ
ไปยังเบิร์ดไปไปกันดีกว่า
ฟ้าก็ร้องนะ
ใช่ฟ้าร้อง เหมือนเช้านี้เหมือนอาการเหมือนฝนจะตกด้วยนะ
เออ
โอเคเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไป ไปครับพี่เพื่อนๆถึงตอนนี้เรามาถึงฝั่งพม่าแล้วก็คือบรรยากาศคือสวยมาก ก็คือ ใช่ ก็มีร่องรอยเหมือนคน ขึ้นไปหาเก็บดอกไม้นะอืม
อาจจะอัปเดตตัวเยอะเลยนะบาทนะ
ใช่ครับ
ไปนำหน้าแล้วนะ ไปได้หรอวะ
ไปข้างหน้าละ
เนี่ยมัน
อืมลื่น
อ๋อน้ำ มาม่า
คือพ่อผม ก็เพื่อนพี่เบิร์ด ก็ได้เดินไปยังข้างล่างนู่น ไปข้างล่างนู่นแล้ว เฮ้ยไปเลยเดี๋ยวตามไม่ทัน เดี๋ยวผม ห้าคนขออนุญาตเดินกันก่อนก็เพื่อจะอัปเดตให้พี่ๆเพื่อนคือประมาณเย็นๆเลยก็ต้องใช้เวลากันเดินหน่อยก็โอเคเดี๋ยวพวกผมทั้งสามสี่คนห้าคนขออนุญาตเดินกันก่อนครับ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงคือพวกผมเพิ่งเดินมาถึงห้วยกันห้วยเส้นเล็กนะ
เป็นห้วยพม่าแล้วตรงนี้
ใช่เป็นถึง
ถึงพม่าแล้ว
ใช่ ถึงพม่าแล้ว
แต่ยังไม่ถึงจุดที่เราต้อง ตั้งไว้ไง
ใช่ก็เรา ที่เดินมาก็ จะได้ไปขอปืนที่น้ามาก็จะมีลูกซองแล้วก็ปืนแก๊ปนะ คือ
อ่า
คือตอนนี้พวกผมก็ได้นั่งพักกันก็เดี๋ยวพวกผมคิดว่าเดี๋ยวพวกผมจะนั่งก่อไฟสัก
เพื่อเผาลำกล้องปืนนะ
ใช่ครับ ก็โอเคเดี๋ยวพวกผมขออนุญาต นั่งเผาปืนกันก่อนครับ ว่าเราจะไปกางไฟชีตกันนะเรามาถึงกันแล้ว เราจะตั้งแคมป์กันตรงนี้ ก็ เหมือนฝนจะ ตกนะเราเลยจึงจะกางไฟชีตกันไปตรงนี้แล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวผมทั้ง สามคนขออนุญาตกางไฟชีตกันก่อนนะ เราก็ทำกันเสร็จแล้ว เราก็จะกางไฟชีตก็มีลูกไม้นะพี่ๆเพื่อนตอกแตกตอกแตกเลย เราคิดว่าเหมือนจะมีกระรอกกินอยู่ข้างบนก็เราไม่ได้เอากับข้าวมาเลย ก็พ่อแล้วก็เพื่อนพี่เบิร์ดก็ได้ทำอาหารหุงข้าวนะโอเคเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตกางไฟชีตกันก่อนครับ ยังไงวะเบิร์ด
ไม่รู้ฝนจะตกหรือเปล่าดูไม่
ใช่เดี๋ยวผมขออนุญาตช่วยพี่เบิร์ดกันก่อนนะก็ได้กางไฟชีตแล้วก็คือล่ม ถ้าฝนตกก็
บอกอะไรก่อนนะ
ไม่เปียกก็เดี๋ยวผมพี่เบิร์ด ขออนุญาตไปช่วยพวกพ่อทำกับข้าวกันก่อนนะ
ที่มาอันนะ
ก็ตอนนี้เราได้หุงข้าวแล้วนะพี่เบิร์ดก็คิดว่าจะขึ้นไปหากับข้าวนะ เดี๋ยวผมก็จะเป็นแผนกนั่งอยู่รอนะก็โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราก็จะนั่งรอพี่เบิร์ดกันนะครับก็ได้แกงกระรอกนะ
เออไอ
ข้าวตอนนี้ก็สุกแล้ว
โอเคพี่ เอฟ ซี เดี๋ยวพวกผมจะแกงให้เสร็จก่อนนะครับ
โอเคเดี๋ยวพวกผมคิดว่า จะแกงให้เสร็จกันก่อนก็ค่อยรับประทานอาหารให้เสร็จ ก็โอเคเดี๋ยวขออนุญาตแกงกันก่อนนะ
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะตั้งให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับพี่ เอฟ ซี มาดิ
จะกินหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะ
กินอะไร
มาดิใครจะกินอ่ะ ไม่กล้า เดี๋ยวเราตาแกงแล้วกัน ไปไปไป
เดี๋ยวกินนะกินนะก่อน คูอะ
นี่ละ นะ เอาแค่
ไอ้ก็อยู่บ้างเอออยู่บ้างเออห้องข้าวไอ้หม้อเนี่ยนะ นะ ห้องเปิดมา
ตัวทางโยนะ
ต้องมีน้ำผึ้ง
ไอ้ดีไอ้ไอ้ดีมันไม่มา
เนี่ยอัตตา กินกับลีนี่เลย อืม
เราได้รับประทานอาหารกันเสร็จแล้ว
เปียก
ก็รับประทานอาหารเสร็จก็จะมีของหวานนะคือผมเอามาจากบ้านก็จะเป็นแตงโม
โอเคเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมตัวไปหากับข้าวต่อแล้วนะพี่
นี่เลย พี่เบียนเพื่อนแดงช่ำหวานครับ
เอฟซี สุดยอดนะครับโอเคครับพี่ เอฟ ซีก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
เป็นไงครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวพวกผมขออนุญาตเตรียมตัวไปหากับข้าวต่อก่อนนะครับ
ใช่ครับ หมดเข้าเยอะแล้ว อืมโอเคครับพี่บินเพื่อนเดี๋ยว ผมขออนุญาตรับประทานแตงโมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันแล้วไปเฝ้าลูกไม้นะ โอเคขออนุญาตกินกันก่อนครับ
โอเคครับพี่พี่เพื่อนคือตอนนี้เราจะขึ้นไปยัง บน ที่พ่อและพี่เบิร์ดเพื่อนพี่เบิร์ดไปเจอลูกไม้นะ ไปเลยพัก ก็พี่เบิร์ดก็เดินขึ้นไปกันแล้วเหลือผมและพ่อนะ เป็นไงพ่อกับข้าวอร่อยป่ะ อร่อยนะพ่อบอก ก็ยิงได้กระรอกตัวหนึ่งก็กินกัน อะไรวะ
ก็โอเคเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตเดินกันก่อนนะพี่ๆเพื่อน ก็เรากลับมาถึงแคมป์กันแล้วนะก็ได้สัตว์ป่ามาตัวหนึ่งก็คืออีเห็นนะครับพี่ๆเพื่อน นี่นะ ก็
พอใส่ชาพอมาแล้วมาป่ะ
เรามาถึงแคมป์แล้วเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะนั่งพักกันก็จะต้มกินกาแฟด้วย
ฮะ
นี่นะน้ำก็ทำอะไรเสร็จหมดแล้วก็กับข้าวข้าวที่เหลือไว้ ก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต
เดินไม่ต้องไปแล้วมาเดินนะ
ผมขออนุญาต
ไอ้เด้อ
นอนพักแล้วก็กรอกไฟไว้ก่อนต้มกินกาแฟนะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนคือตอนนี้ผมได้สุ่มไฟให้ลุกขึ้นมาติดแล้ว ได้ต้มกาแฟ เพื่อจะกินนะแต่ผมก็ไม่ได้ไปกับพวกพ่อแล้วก็พี่เบิร์ดและเพื่อนพี่นะก็ผมจะเป็น คนอยู่แคมป์กับน้องเฟิร์สสองคน จะคอยเผาไอ้ตัวเนี้ยที่ผมให้น้องเฟิร์สอยู่เป็นเพื่อนก็คือจะได้ช่วยผมนะ ก็โอเคครับเดี๋ยวน้ำตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะใกล้เดือดแล้วก็ โอเคเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตต้มกินกาแฟก่อนถ้ากินเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายพี่ๆเพื่อนได้ดูตอนเผา อีเห็นกันเลยก็ตอนนี้เป็นเวลาดึกแล้ว ก็โอเคครับเดี๋ยวพวกผมขออนุญาตต้มกินกาแฟก่อนคือก็ ง่วงนอนนิดๆหน่อยๆนี่
ผม ของผมไม่ได้กินกาแฟของผมกินเบอร์รี่
เบอร์ดี้นะน้องเฟิร์สของผมก็จะมีกาแฟอยู่นู่นเลย แล้วก็น้องเฟิร์สนี้ไม่มีแก้วนะต้องใช้
ใช่
อันนี้เอาถ้วยแล้วฝาหม้อสนามอยู่ไหนวะเฟิร์ส
อืม
เออเอามาให้หน่อยดิ โอเควางไว้ ไปเอากาแฟนะครับไปนะมีข้าวเศษข้าวติด ก็โอเคครับแล้วก็ไปเอากาแฟด้วยนะ น้ำก็เดือดแล้ว ก็เดี๋ยวจะเผาที่เห็นกันแล้วก็โอเคเดี๋ยวกินกาแฟเสร็จแล้วก็จะเผากันเลย เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟกันก่อนครับ
ก็ตอนนี้พี่
ก็ตอนนี้นะพี่ๆเพื่อนๆก็ได้เผา ที่เห็นแล้วนะ ก็ที่ได้เผา ก็คือผมพอพ่อสอนมานะผมเห็นพ่อทำ มาแล้วผมก็เลยจึง พ่อผมไปดูพ่อตลอดนะเวลาพ่อเผาผมก็เลยทำเป็นอยู่
ไฟก็ลุกแรงเลย
แรงแรง
วิทยา
ก็ตรงนี้ที่ผมดึงขนมันอยู่นี่คือคือไฟ ไหม้ไม่ได้นะ ก็คือมันเปียก เปียกไปด้วยเลือดของมัน ก็เลยจึงต้องดึงเอา โอเค ถ้าไฟไม่แรงนี่คือเผาไม่ได้เลยนะ ก็โอเคครับพี่ๆเพื่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเผา ตัวนี้ก่อนนะเห็นขออนุญาตเผาก่อน เดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้พี่ๆเพื่อนได้ดูอีกรอบนึงโอเค
ใช่ครับ
ก็ตอนนี้ได้เผาเสร็จหมดแล้วผมก็ยังไม่อยากให้เห็นชัดมากนะมันก็จะมีรอยเลือดด้วย นี่คือสะอาดเลยคือมือผมดำเมี่ยมเลย ก็โอเคแต่ผมจะกินกาแฟที่ผมต้มแล้วยังไม่ได้กินเลย นี่นะ ขออนุญาตกินก่อนนะพี่ๆเพื่อน คือผมก็ได้อยู่ที่เต็นท์ ทำอันนั้นเสร็จแล้วก็ผมก็ได้หุงข้าว ไว้ ไว้ให้พวก พี่เบิร์ดพ่อแล้วก็เพื่อนของพี่เบิร์ดนะ ก็นี่เลยข้าวก็เมื่อกี้ที่ผมยกมาดูก็ สุกแล้วเหลือแค่รอให้น้ำแห้งนะ ก็น้ำโอ้โหร้อนเดือดพุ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 ดเลยก็โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหุงข้าวแล้วก็ดูข้าวก่อนถ้าข้าวสุกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาถ่ายพี่ๆเพื่อนได้ดูอีกรอบนึง ก็บรรยากาศในป่าก็คือสัตว์ป่าร้องเยอะแยะไปหมด ก็ตรงนู้นก็จะเป็นลำห้วยนะ แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะเดินไปถ่าย สัตว์เอ้ยถ่ายปูแล้วก็กุ้งให้พี่ๆเมื่อนได้ดูกันโอเคเดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้ให้เสร็จก่อน
ก็คือตอนนี้พี่เบิร์ดและพ่อแล้วก็ เพื่อนพี่เบิร์ดก็ได้กลับมายังแคมป์แล้ว ตอนนี้เราก็ได้กินกาแฟกันเราคิดว่าเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้ว ก็คลิปนี้เราก็ได้มา มาฝั่งพม่าแล้วก็ได้มายิงสัตว์ได้ไปตัวหนึ่งเมื่อคืน ก็ได้จากการเผาไปเสร็จเรียบร้อยก็โอเค เราคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะเบิร์ดนะ
อืม
ก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยังจะเจ็ดโมงแล้ว แต่เราก็ต้องเดินทางกลับบ้านอีก ไม่รู้ว่าจะไปถึงบ้านประมาณกี่ทุ่ม กี่โมง
ไม่
ก็โอเคครับคลิปนี้ผมพี่เบิร์ด
ไม่ร้อนเลย
ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บข้าวของก่อนก่อนครับคลิปนี้ผมขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ